ค่ะ เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของกฎหมาย พี ดี พี เอ นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จะอยู่ในรายวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสารและการเรียนรู้ค่ะ อาจารย์ผู้สอนนะคะ อาจารย์สุประชัยโชติกิจพิวาทนั่นเองค่ะ ผู้จัดทำนะคะ โดยดิฉันนางสาวรุ่งทิพย์พุ่มเกื้อ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ ค่ะ พี ดี พี เอ คืออะไร พี ดี พี ดี พี เอ นะคะ ก็คือกฎหมายที่กำหนดหลักเกณฑ์การเก็บรวบรวม ใช้ เปิดเผย และจัดการข้อมูลส่วนบุคคลอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ เพื่อคุ้มครองสิทธิความเป็นส่วนตัวของเจ้าของข้อมูล และป้องกันการนำข้อมูลไปใช้โดยมิชอบนั่นเองค่ะ เช่น การค้าขายข้อมูล การส่งข้อความโฆษณาโดยไม่ขออนุญาตนั่นเองค่ะ จุดประสงค์หลักของ พี ดี พี เอ นะคะ หนึ่ง คุ้มครองสิทธิส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูล สอง สร้างมาตรฐานการจัดการข้อมูลให้โปร่งใสและปลอดภัย สาม ส่งเสริมความเชื่อมั่นในการสร้างธุรกรรมออนไลน์ การค้า การบริการ และ สี่ ป้องกันการละเมิดข้อมูลและการรั่วไหลที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายได้นั่นเองค่ะ พี ดี พี เอ มีความเป็นมาอย่างไร โดยจุดเริ่มต้นและแนวคิดค่ะ ในยุคดิจิทัลนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลจะถูกนำไปใช้ในธุรกิจและกิจกรรมต่างๆ อย่างกว้างขวาง เช่น การซื้อขายออนไลน์ การสมัครงาน การทำธุรกรรมทางการเงิน มีความเสี่ยงที่ข้อมูลส่วนบุคคลจะถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม เช่น การขายข้อมูล การส่งข้อความโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาต การโจรกรรมข้อมูลนั่นเองค่ะ และหลายประเทศทั่วโลกจึงออกกฎหมายเพื่อคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เช่น จี ดี พี อาร์ นะคะ ของสหภาพยุโรปนะคะ ซึ่งเป็นต้นแบบสำคัญนั่นเองค่ะ พี ดี พี เอ นะคะ มีความสำคัญอย่างไร หนึ่ง นะคะ คุ้มครองสิทธิส่วนบุคคล ไม่ให้ข้อมูลถูกนำไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ สอง สร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนและผู้ใช้บริการกล้าเปิดเผยข้อมูล สาม ยกระดับมาตรฐานไทยให้เป็นสากลใกล้เคียงกับ จี ดี พี อาร์ นั่นเองของยุโรปนะคะ สี่ ป้องกันความเสียหายจากการรั่วไหลหรือการนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิดค่ะ และสุดท้ายนะคะ กำหนดความรับผิดชอบแก่องค์กรให้จัดการข้อมูลอย่างถูกต้องและปลอดภัยนั่นเองค่ะ PDPA นะคะ มีองค์ประกอบสำคัญอะไรบ้างนะคะ องค์ประกอบสำคัญของ PDPA นะคะ หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่สามารถระบุตัวตนได้นั่นเองค่ะ สอง ข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหว หรือข้อมูลทางพันธุกรรมที่ต้องคุ้มครองอย่างเข้มงวดค่ะ สาม เจ้าของข้อมูล บุคคลที่ข้อมูลนั้นเกี่ยวข้องมีสิทธิในการควบคุมข้อมูลของตนเอง สี่ ผู้ควบคุมข้อมูล ผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจในการเก็บ ใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลนั่นเองค่ะ ห้า นะคะ ผู้ประมวลผลข้อมูล ผู้ที่ประมวลผลข้อมูลตามคำสั่งของผู้ควบคุมค่ะ หก การประมวลผลข้อมูลต้องมีวัตถุประสงค์ชัดเจน และได้รับความยินยอมค่ะ เจ็ด นะคะ สิทธิของเจ้าของข้อมูลเข้าถึง แก้ไข ลบ ถอนความยินยอม โอนย้าย และคัดค้านค่ะ และสุดท้ายนะคะ มาตรฐานการคุ้มครองและบทลงโทษนั่นเองค่ะ ต้องจัดการข้อมูลอย่างปลอดภัย หากละเมิดนะคะ ก็จะมีโทษและปรับและอาญานั่นเองค่ะ ค่ะ PDPA นะคะ มีขั้นตอนในการใช้มีอะไรบ้างนั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการสำรวจและจัดทำรายการข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ โดยมีการตรวจสอบว่าองค์กรเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะคะ เช่น ชื่อ สกุล เบอร์โทร อีเมล ข้อมูลลูกค้าและพนักงานค่ะ จัดหมวดหมู่ว่าเป็นข้อมูลทั่วไป หรือข้อมูลอ่อนไหวนั่นเองค่ะ สอง กำหนดวัตถุประสงค์ โดยระบุชัดเจนว่าจะเก็บข้อมูลเพื่ออะไร ใช้ทำอะไร และเก็บไว้นานเท่าใดนะคะ ห้ามใช้ข้อมูลเกินกว่าที่แจ้งไว้ สาม นะคะ ขอความยินยอม ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลก่อนเก็บ ใช้ หรือเปิดเผย ยกเว้นกรณีที่กฎหมายยกเว้น เช่น ด้านกฎหมายและความปลอดภัยค่ะ ความยินยอมต้องชัดเจนและสามารถถอนเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ สี่ แจ้งสิทธิแก่เจ้าของข้อมูล แจ้งว่ามีสิทธิอะไรบ้าง เช่น สิทธิของการเข้าถึง ลบ หรือโอนย้ายข้อมูล ทำเป็นนโยบายความเป็นส่วนตัวให้เข้าใจง่าย ห้า จัดเก็บและรักษาความปลอดภัยของข้อมูล ใช้มาตรการการป้องกัน เช่น การเข้ารหัสผ่าน การจำกัดสิทธิการเข้าถึงข้อมูล การเก็บในระบบที่ปลอดภัย หก กำหนดระยะเวลาการเก็บ เก็บข้อมูลเท่าที่จำเป็น เมื่อหมดวัตถุประสงค์แล้วต้องลบและทำลาย เจ็ด รับรองรองขออภัยค่ะ เจ็ด รองรับการใช้สิทธิของเจ้าของข้อมูล จัดระบบให้เจ้าของข้อมูลสามารถยื่นคำร้องเข้าถึงแก้ไข ลบ ถอนความยินยอม หรือโอนย้ายข้อมูลได้ แปด แต่งตั้ง ดี พี โอ หากจำเป็น สำหรับหน่วยงานที่มีการประมวลผลข้อมูลในวงกว้างหรือข้อมูลอ่อนไหวจำนวนมาก ต้องมี ดี พี โอ ดูแล เก้า จัดทำและบันทึกรายงาน เก็บหลักฐานการขอความยินยอม จัดทำบันทึกกิจกรรมและประมวลผล รายงานต่อสำนักงานคณะกรรมการการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหากมีเหตุละเมิดข้อมูล และสุดท้าย สิบ อบรมบุคลากรและสร้างความรู้ความเข้าใจ ให้ความรู้กับพนักงานบุคลากรในการใช้และเก็บข้อมูลอย่างถูกต้องตาม PDPA ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กฎหมาย PDPA นะคะ ก็ ค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ